ดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันเช่นเคยเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็มาฉีดยานะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้าข้าวนะคะ สโหนนะคะ หลังจากที่เฮาหว่านปุ๋ยได้ 2 อาทิตย์กว่าๆ นะคะ ข้าวก็เริ่มขึ้นงามแล้วจ้า พันธุ์ที่เฮาใส่นะคะ ก็จะเป็นเกษตรโชคค่ะ นะคะ กำลังงามค่ะ งามกว่าข้าวนาท่งบ้านอีก <laughs> เกษตรโชค สิบ่พอได้พันธุ์อยู่ได้แนวอยู่บ่น้อนี่ เอาไว้ใส่นาปังจ้า พันธุ์นี่สิได้แนวบ่น้อ เอาแนวไว้ประมาณ 3 ไฮ่จ้ะ กับประมาณ 3 ไร่กว่าๆ นะคะ มาฉีดยานะคะ ยาค่ะ ยาสโหน สโหนแดงจ้า ตัวนี้ ตัวนี้เด้อจ้า นี่คือสโหนแดง โอ้ มือคือแดงใช่ปะ สโหนแดง <laughs> นี่ค่ะ สโหนแดง เป็นหยังคือฮ้องสโหนแดงติ สโหนจ้า ลำต้นมันจะเป็นสีแดง เขาเจ้าก็เลยฮ้องสโหนแดงพะนะ นี่ค่ะ ยาที่เฮาใส่ก็คือ บ่บอกนะคะ เดี๋ยวสิผิดลิขสิทธิ์เพิ่นนะคะ เดี๋ยวใส่ได้ผลก่อน แฮ่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกทีหนึ่งจ้า มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกัน พบพ้อกันส่ำนี้เนาะจ้า เอาไว้เทื่อหน้านะคะ คลิปต่อไปกะจะลงให้เบิ่งอีกเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์แหน่เด้อจ้า ไปติดตามในช่องยูทูบอีกช่องทางหนึ่งเด้อจ้า ช่องยูทูบแล้วก็ช่องติ๊กต็อกนะคะ เข้าไปเบิ่งได้เลยจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้ว